สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะนำเสนออาหารเกาหลียำแตงกวานะคะ ซึ่งเป็นแตงกวาที่เขาจะปล่อยให้เหลืองแบบนี้ค่ะ มันถึงจะอร่อยนะคะ เพราะว่ามันจะออกรสเปรี้ยวหน่อยนะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วก็นำมาทำเป็นเส้นนะคะ เอาเมล็ดออกให้หมดค่ะ เราก็จะเก็บที่เหลือก็เก็บใส่ถุงไว้ทานในช่วงที่เราต้องการทานนะคะ เอาไว้ในตู้เย็นค่ะ วันนี้เราจะนำมายำนะคะ โดยใส่เกลือหมักไว้ก่อนค่ะ เอาไว้สัก 20-30 นาที เมื่อมันเหี่ยวยุบแล้วค่อยนำมาล้างเอาความเค็มออกแล้วก็ปั้นให้สะเด็ดน้ำแล้วค่อยนำมาปรุงค่ะ ส่วนมากแล้วยำแตงกวานี้เขาจะทานเป็นอาหารในช่วงหน้าร้อนนะคะ หลังจากที่เราปั้นเอาน้ำออกให้หมดแล้วก็มาใส่เครื่องปรุงใส่งาป่นนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสทาชิตะ แล้วก็พริกป่น กุชูจังหรือน้ำพริกเกาหลี แล้วก็น้ำมันงาค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เขานิยมทานกับ นำมาคลุกใส่ข้าวนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นวิธีการนำเอาแตงกวาห่ามมาทำอาหาร ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ